สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะวันนี้ มาเปรียบเทียบนะคะว่าอนาคอนด้าหัวรุ่นเก่ากับปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียวนะคะเอาแค่ทางเดียวเพราะว่าเราหมุนหัวอ่ะอนาคอนด้านะคะหัวเขียวรุ่นเก่านะคะนี่นะคะกับปั๊มสายโหดเจ๊จะเปลี่ยนชื่อว่าเป็นปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียวเนี่ยค่ะ โหมดน้ำเข้าทางเดียวเหมือนกันนะคะ ว่าความต่างของเขามันเป็นยังไงนะขายครบ สองพัน ตัวค่อยมาชี้แจงนะคะเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะลูกค้าอาจจะไม่ได้ดูไม่เห็นนะคะเดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูอีกรอบนึงอ่ะแกะ อ่ะวัดทางน้ำออกนะคะวัดทางน้ำออกเราสดๆนะคะเราไม่ชอบตัดต่อไม่พวกตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะวิดีโอเราสดใหม่อ่ะ นี่นะคะทางน้ำออกของปั๊มสายโหดนะคะ เขาลดออกมาให้ปั๊มขนาดหกนิ้วทางน้ำออกจะอยู่ประมาณห้านิ้วครึ่งนะคะเกือบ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 นะคะถ้าเอาแบบเป๊ะๆเลยก็ห้าจุดเท่าไหร่
ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด
ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปดนะคะสายส่งน้ำหน้าหกใส่ฟิตพอดีค่ะนี่ อ่ะ ส่วนปั๊มอนาคอนด้าหัวเขียวรุ่นเก่านะคะทางน้ำออกเขาจะห้า
ห้านิ้วครึ่ง
ห้านิ้วครึ่งนะคะนี่นะคะความต่างของเขาอ่ะ ถ้าใส่สายส่งน้ำก็เกือบประมาณนี้นะขอบนอกเขาห้านิ้วครึ่งนะคะสายส่งน้ำหน้าหกจะใส่ได้พอดีเขาลดให้แล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปดูใบพัดกันนะคะดูใบพัด
แกนเพลากัน
ฮะ
แกนเพลาครับ
ดูแกนเพลาอ่ะดูแกนเพลาดูตรงไหน รูในหรือรูนอก
ดู เพลาครับ
เพลาเท่าไหร่
ยี่
ยี่สิบเก้าครับ
อ่ะ
ยี่สิบเก้ากับเอ้ยยี่สิบเก้ากับสามสิบมิลครับ
อ่ะ รูในเขาวัดรูในเลย
วัดลงนอกอ่ารูใน
อันนี้มองไม่เห็น
สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่อีกครั้งหรือเปล่า
สิบสี่มิล
อ่าสิบสี่มิลอ่ะฝั่งนี้ของอนาคอนด้ารอบนอกเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่าน แก่แล้วตาไม่ดีนะคะอ่านให้หน่อย
ยี่สิบเก้าเกือบสามสิบมิลครับเท่ากัน
เกือบสามสิบอ่าเท่ากันรูด้านใน
เท่ากัน
แก่แล้วตาไม่ดีมีแต่หูกับปากที่ดีนะคะตอนนี้
สิบสองมิลครึ่งครับ
ตะกี้สิบสี่อันนี้สิบสอง
ครับอันนี้สิบสองมิล
อ่าเพราะว่าไส้เพลาตัวอนาคอนด้าจะเล็กกว่าอ่ะแกะดูใบพัดให้หน่อยด้านในมันเป็นแบบไหนทำไมน้ำถึงแรงต่างกันนะคะ เจ๊ พัฒนาเรื่อยๆบอกว่าอะไรดีก็มาขาย รอบแรกเอาปั๊มอนาคอนด้ามาขายนะคะ อ่ะ รอบแรกเอาปั๊มอนาคอนด้ามาขาย ประมาณหกร้อยตัว พอไปเจอปั๊มสายโหด เกรดดีขึ้นมาหน่อยก็เลยเอามาขาย ลูกค้าถามว่าต่างยังไง ตอบในแชทไปทีละคนนะคะ เคยทำคลิปไปแล้ว แต่ลูกค้าอาจจะไม่เห็น คลิปมันพัน หกร้อยคลิป หาไม่เจอกันแล้วมั้งนะคะ ใบพัดของเขาจะเป็นพลาสติก พลาสติก อ่ะ นี่ใบด้านในก็เป็นพลาสติกนะคะ
เวลาประกอบก็จะประกอบแรงนะครับ มันกดใบใบพัดแตกได้
ลูกค้าซื้อไปใส่น็อตตัวเนี้ยค่ะ ขันเข้าไปลึกด้วยความใช้เครื่องมือ ปื๊ดไปแตกล้าวไปอย่างนี้เลยนะคะล้าวพร้อมกัน ล้าวเป็นเส้นพร้อมกันเงี้ยก็อยู่กับ การกดของลูกค้าการประกอบของลูกค้านะคะไม่เกี่ยวซื้อไปวันเดียวใบพัดแตก ก็แนะนำให้ซื้อใหม่นะคะร้านค้าก็ได้ขายหลายรอบ อ่ะ แก๊งใส่ละ ใบพัดเขาเป็นพลาสติกนะคะนี่ ส่วนของเราจะเป็นเหล็กหล่อนะคะของอนาคอนด้าเนี่ยใบพัดเขาจะเป็นพลาสติกนะคะไซส์หกนิ้วเนี่ย เป็นพลาสติก แล้วของเราปั๊มสายโหดเขาจะเป็นเหล็กหล่อมาเลยนะคะรุ่นใหม่ตั้งแต่ปีหก หกหก มา จะเป็นเหล็กหล่อทั้งหมด ราคาถามว่าแพงกว่าเพราะเหล็กหล่อ สอง ตัวเหล็กหล่อเนี่ยจะน้ำแรงกว่าอ่ะลองวัด หน้าใบพัดเนี่ยอ่ะลองวัดเลยประมาณนี้ ของเขาอยู่ประมาณห้าเซนนะอ่ะห้าเซน ส่วน ปั๊มสายโหด หกเซน อ่ะ นี่ เป็นใบพัดเหล็กหล่อนะคะ ความกว้างรัศมี เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณเกือบ
เส้นผ่าศูนย์กลาง
เจ็ดจุดแปด อ่า เจ็ดจุดแปด นะคะ อ่าส่วนใบพัดพลาสติก
จุดแปดนิ้ว
อ่า เจ็ดจุดแปด นิ้วใช่ไหม อันนี้อนาคอนด้าใบพัดพลาสติกก็ เจ็ดจุดแปด เหมือนกัน ความกว้างพอกันนะคะ เราขายทั้งสองค่ายนะคะ ไม่ยึดติดกับใคร ขายเอากำไรอย่างเดียว อ่ะ ใครอยากซื้อตัวนี้ก็ขายมี ตัวสายโหดเราก็มีนะคะ นี่ แต่ลูกเล่นของเขาเพลาสายอ่อนของเขาอย่างที่คลิป แรกที่เราอัพไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ เพลาสายอ่อนเขาจะมีแค่หกเมตร อ่ะบางร้านค้า บางลูกค้าบางคนเอาไปใช้อยากต่อก็เป็นหกเมตรต่อหกเมตร ก็จะได้สูงสุดแค่สิบสองเมตรเพลาหกเมตรจะต่อกันได้สองท่อนก็ได้สิบสองเมตรแต่ปั๊มสายโหดของเจ๊ที่ ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีเพลา สั้นสุดสี่เมตรหกเมตรแปดเมตรสิบเมตรสิบสองเมตร ใครจะใช้เส้นเดียวหรือจะต่อก็ได้ถ้าต่อเอาเพลาสิบสองต่อสิบสองก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลใหญ่เช่นพวกรถไถนั่งขับรถไถคูโบต้าแรงเยอะๆปรึกษาได้ใช้เครื่องยนต์อะไร บางคนลูกค้าเขาต้องการต่อยกง่ายเขาก็จะเอาเพลา ไซส์แปดเมตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพลาสิบสองเมตรไปต่อกันเพราะว่าเวลาน้ำตื้นเขาจะใช้เพลาแปดเวลาน้ำลึกเขาจะใช้เพลาสิบสองถ้าไม่ถึงจริงๆเขาจะเอาเพลาแปดกับสิบสองต่อกันได้เพลาของเจ๊ต่อได้ทุกไซส์คุณจะซื้อเพลาหกอนาคตจะซื้อเพลาสิบก็ต่อกันได้ค่ะใครชอบรุ่นไหนนะคะก็ฝากไว้ด้วยถ้าปั๊มอนาคอนด้าก็เพลาหกเมตรนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวใครใครชอบรุ่นไหนใครมีงบเท่าไหร่ก็คุยกันได้ถามว่าราคาแพงกว่าแต่ของเขาเป็นใบพัดเหล็กหล่อเปลี่ยนแล้วแต่ที่จริงราคาไอ้ตัวเนี้ยแพงกว่าแต่เจ๊ก็ยังขายราคาเดิมนะพอเปลี่ยนเป็นใบพัดเหล็กแล้วไอ้ข้อต่อที่เขาแถมมาให้ที่ไม่ให้เพราะว่าเจ๊เปลี่ยนหนึ่งบอกโรงงานเขาเปลี่ยนเป็นเหล็กใบพัดเหล็กหล่อสองข้อต่อเพลาที่ไม่ให้มาเจ๊ไปเพิ่มเพลาจากยี่สิบเอ็ดมิลเป็นยี่สิบสองมิลให้ไงไส้เพลาจะใหญ่ขึ้นอ่ะนั่นแหละก็คือเปลี่ยนให้แล้วคือเอาสเปคที่สูงที่สุดใส่ในปั๊มสายโหดให้แล้วส่วนอนาคอนด้าราคาก็จะย่อมหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวเมษายน ปีใหม่ไทยนะคะสงกรานต์ปีใหม่ไทยเจ๊จะลดราคามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับต้อนรับวันสงกรานต์นะคะรอดูนะคะสงกรานต์นะคะใครถามก่อนราคาปกตินะถ้าใครเก็บเงินรอสงกรานต์อย่างเดียวรอวันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวจะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ โอเคค่ะชอบกดไลค์อยากได้ให้โทรสั่งซื้อหรือทักแชทเท่านั้นนะคะคอมเมนต์ไม่ตอบนะคะขี้เกียจตอบสามร้อยกว่าข้อความวันหนึ่งอะค่ะตอบไม่ทัน ชอบกดไลค์อยากได้ให้โทรสั่งซื้อ ไอ ดี ไลน์ข้างบนค่ะโอเคค่ะ